สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ มีหลายชื่อมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นดาดตะกั่ว Swedish ivy หรือว่า Swedish บีโกเนียนะคะ ใบของเขาจะอวบน้ำนะคะ แล้วก็ลำต้นก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ ใบก็จะขอบใบก็จะเป็นหยักๆค่ะ สีของใบเขานะคะก็จะขึ้นอยู่กับแสงนะคะ ถ้ามีแสงน้อยก็จะเขียวนะคะ ถ้าได้แสงเยอะใบก็จะออกค่อนข้างเหลือง ก็ปลูกไม่ยากนะคะ ก็เด็ดยอดแล้วก็เอามาจิ้มเหมือนกับหูเสือด่างนะคะ หูเสือเราก็ลักษณะคล้ายๆกับหูเสือนะคะ แต่เขาไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนหูเสือค่ะ ต้นดาดตะกั่วนี้ก็จะเป็นทั้งไม้ประดับไม้มงคล เราจะเป็นไม้แขวนหรือว่าใส่กระถางให้เขาเป็นทรงพุ่มก็ได้นะคะ ลักษณะดอกของเขาก็จะเหมือนดอกของหูเสือเลยนะคะ ค่ะ คล้ายๆกันเลยนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าไม้เลื้อยสวีเดนนะคะ ใบเขาจะเปราะนะคะ เวลาเราไปปักชำเราก็ระวัง ไม่ให้ใบเขาหักนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบไม้อวบน้ำก็ต้นดาดตะกั่วนี้นะคะ คือ ถ้าเราใส่กระถางแล้ว กระถางใหญ่นะคะก็จะเป็นพุ่มใหญ่ก็จะสวยนะคะ แล้วก็ให้น้ำวันละครั้งก็พอนะคะ ปุ๋ยก็ให้เดือนละครั้งนะคะ หรือว่าจะเป็นปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ พอเขาแตกเต็มกระถางแล้วเขาก็จะสวยมากนะคะ เป็นทรงพุ่ม เราไปแขวนเขาก็จะย้อยลงมานะคะ ก็เป็นพืชที่สวยงามนะคะ วันนี้เราจะเอากระถาง3นิ้วเอามาเปลี่ยนเป็น กระถาง8นิ้วสั้นนะคะ ให้น้องเขาช่วยปลูกนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้ปุ๋ยเคมีก็ใช้ ขี้วัวหรือว่าขี้หมูนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำนะคะ แล้วก็รดอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ เอามาแช่ในน้ำ คือ1กิโลก็ใช้น้ำสัก5ลิตรนะคะ เราก็แช่ไว้สัก 2-3 วันนี่ก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็เอาไว้ใช้ได้รดเป็นหลายเดือนเลยนะคะ เขาก็ไม่เสียนะคะ บัว1ลิตรเราก็ใช้ ขี้วัวหมัก2ช้อนก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เราก็รดบ่อยๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ